เรากระดางเมื่อยมอมันดิ้นบุญนแลเมื่อยนี่ยืนยืนตงพามอ่อนแอกองนักองพอนหนูไหได้เลย มีขั้วีนแม่มันกระเพาเยู่กระเพาต้องมีใบกระเพาเลยจะจะนัะอันนี้ก็ยัดหนักเขมนิดนึ่งอ่กันเยอะกันอัออือจุยาเยอันกอนอ้อันนี้ก็ทิ่มซะบอกิ่ม หัวกลวงน่ะไม่ชอบกินอะไรต,ตอนนั้นเขาบินหัวมเข้าซีดปกหมอน่ายนะมันแพงมาบ่มีเพื่อซื้อเว้มันเขา้เเออเขาซีดไน่เหมือนจึงบนเอาแพงก็โหลดจะได้เมันซืน้อไปก็ส่งแช่บอกอาเงินซื้อแต่เครง